น้ำท่วมนะครับน้ำท่วม เส้นถนนปู่เจ้าครับที่จะขึ้นไปภูมิพลไปลงสุขสวัสดิ์นะครับ ตอนนี้น้ำท่วมรถติดนะครับ นี่ทางเลี้ยวเข้าวัดบางหัวเสือนะครับ น้ำท่วมนะครับ ป้ายรถเมล์นี่น้ำท่วมแล้วนะครับ หลังจากที่ฝนตกไปสักพักนึงนะครับ รถขยับเขยื้อนได้ทีละนิดนะ คาดว่าน่าจะติดรถที่จะลงแพนะครับ หลังจากที่ฝนตกหนักนะครับสถานการณ์ก็เป็นแบบนี้นะครับ วันนี้วันที่แปดนะครับ แปดพฤศจิกายน เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ นี่นะรถคันที่ว่าสูงๆก็ไปได้นะครับคันเล็กๆก็มิดเหมือนกันนะครับ มิดซุ้มล้อนะครับ ด้านหน้าจะเป็นสะพานภูมิพลแล้วนะครับ คาดว่าน้ำเจ้าพระยาน่าจะหนุนดันขึ้นมานะครับ วันนี้เราถ่ายสดๆนะครับวันที่แปดนะครับแปดพฤศจิกายนนะครับ ไม่ต้องตกใจครับเป็นเสียงยางรถระเบิดนะครับ ยางรถสิบแปดล้อนะครับ น้ำท่วมเข้าในซอยนั่น น้ำท่วมเข้าบ้าน คนเลยนะครับ นี่ครับ เลี้ยวโค้งไปนี่ยังท่วมอยู่นะครับ ด้านหน้ามุ่งหน้าไปลงแพข้ามฟากไปทางพระประแดงนะครับก็ยังท่วมอยู่นะครับ ครึ่งล้อรถสิบล้อนะครับ รถเล็กๆควรหลีกเลี่ยงนะครับทางนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ตั้งปั๊มดูดแล้วนะครับ แต่ก็ไม่รู้จะดูดไปลงไหนครับเจ้าพระยาน่าจะหนุนมานะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นภูมิพลก็น่าจะไม่มีนะเพราะว่าทางนี้ถนนน่าจะสูงกว่านะครับ รถเล็กๆก็ต้องจอดพักนะครับ ออกออกไม่ได้นะน้ำท่วมนะครับ น้ำก็ยังดันเข้ามาอยู่ใน ซอยที่จะขึ้นถนนภูมิพลนะครับขึ้นสะพานภูมิพล โอเคครับเราจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ